เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมากที่เกาหลีนะ
ใช่ครับร้านเกาหลีดังๆทุกร้านใช้แบรนด์นี้แทบทั้งหมดเลยครับใช่
แล้วก็ ใช่ครับ คือนอกจากเป็น cold ได้ก็ยังเป็นฮีเตอร์เล็กๆได้
ฮีเตอร์ได้ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
ฉีดไอน้ำไปที่ฮีเตอร์และฮีเตอร์ก็เป็นไอออกมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ความชื้นก็จะทั่วตู้ เพราะเป็นการลงฮีเตอร์โดยตรงแล้ววิ่งออกเลย
ตัวโต ใช่ครับ
พวกนี้เป็น proofer พื้นฐานนะก็จะเป็นเหมือน steam ไอน้ำแล้วก็มีลมหมุนด้วย
ใช่
ที่เป็นทั้งเป็นระบบ boiler และเป็น deck oven และ deck ก็เป็น deck ดึงใส่ได้4 tray
แล้วก็เหมาะสำหรับทำขนมปังฝรั่งเศสหรือ
โอเค
ขนมปังสไตล์แข็ง
รองแชมป์เบเกอรี่โลกปีที่แล้วใช้อันนี้หรอ
ๆใช่ ใช้อันนี้ครับ
สวัสดีครับผมแมน Saycook นะครับตอนนี้อยู่ในบูธที่ชื่อว่า F Max ป่ะ
หมัก F หมัก ครับหมักไทยแลนด์ครับ
F Max นะครับ สวัสดีครับคุณปอ
อ่า สวัสดีครับ
F Max นี่คือชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อเป็นจริงๆชื่อมาจาก Food Maintenance Machinery คันโตะครับ
คันโตะ
ใช่
คืออะไรครับคันโตะเนี่ย
ใช่ครับ คันโตะเป็นแบรนด์บริษัทแม่ของเราครับ
โอเคครับทำไมครับที่นี่กี่คนเกี่ยวข้องญี่ปุ่นยังไง
ใช่ครับ อ๋อจริงๆบริษัทเราเป็นบริษัทลูกของคันโตะมิกเซอร์ครับ
คันโตะมิกเซอร์
ซึ่งใช่คันโตะมิกเซอร์จะเป็น มิกเซอร์ที่มีชื่อเสียงในญี่ปุ่นครับบริษัทเราเปิดมาประมาณ100 กว่าปีแล้ว
ฮะ
ใช่ครับ
ที่มาบูธนี้สิ่งที่สะดุดนะครับก็คือเครื่องนี้ครับ คือดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่เนื่องจาก Saycook เราก็ได้คุยกับพวก retarder มาหลายแบรนด์เนาะ
ครับ
นี่คือหนึ่งใน retarder ที่ทำให้ผมตื่นเต้นคือต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ คือมีเพื่อนผมอะคือผมไปเรียนทำขนมปังทำอะไรพวกนี้นั่นใช่ไหมเขาบอกเกาหลีมันมี แบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งแล้วผมอ่านไม่ถูกแล้วผมไม่เคยรู้จักเลย
ใช่ ครับ
แล้วเขาก็เพิ่งบอกผมไม่นานนี่เองเนี่ย เขียนว่าอะไรครับ
อ่านว่า Flobe ครับหรือ Flobe
อ่านว่า Flop หรือ Flobe
Full Line of Bakery Equipment ครับ
อ๋อ Full Line of Bakery Equipment อันนี้จำได้แล้วเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมากที่เกาหลีนะ
Bakery Equipment ใช่ครับร้านเกาหลีดังๆทุกร้านใช้แบรนด์นี้แทบทั้งหมดเลยครับใช่
แล้วก็ ใช่ครับ และจริงๆความสำคัญของ Retarder นะต้องบอกว่าถ้าเราทำสาย rich dough ก็เรียกสายพวกครัวซองอะไรที่เป็นเนยเยอะ
ครับ
ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอก แต่ฝั่งที่เป็น lean dough ฝั่งขนมปังอ่ะ
ใช่
มันต้องคุมความชื้นมากและต้องแม่นแล้วมัน ต้องใช่อ่ะดียังไงครับเครื่องนี้
เครื่องนี้นะครับคือเป็นรุ่นแรกของเราที่เป็นหน้าจอทัชสกรีน ใช่ครับซึ่งที่เห็นมาเครื่อง Retarder เครื่องอื่นก็จะเป็นหน้าจอแบบอนาล็อกธรรมดาปกติใช่ครับ
ครับ คือเวอร์ชันที่ขายจริงนี่เป็นภาษาอังกฤษนะแต่นี้ import มาใหม่ๆ
ภาษาอังกฤษใช่ครับ ใช่เป็นเกาหลีอยู่
ยังอุ่นๆอยู่เป็นเกาหลีเลย
เป็นเกาหลีอยู่ใช่ครับ ก็คือเครื่อง Retarder ครับรุ่นนี้ของเราก็คือชะลอการหมักแป้ง
ครับ
ใช่ซึ่งเรา mix แป้งเสร็จแล้วเราไม่อยากจะ
ทำทันทีไม่ว่าง
ทำทันที
เราชะลอก่อน
ครับ
คือ retarder นะ คล้ายเครื่อง proof แต่สามารถกดอุณหภูมิต่ำได้
ใช่
เหมือนเครื่อง proofer ที่ธรรมดา proofer มันคือร้อนขึ้นเนาะแต่ว่าอันเนี้ยคือบอก
ใช่ครับ
retard มันแปลว่าช้าลง
ช้าลงใช่
ก็คือบอกว่าแทนที่จะโตแล้วบอกช้าก่อน วันนี้ทำประมาณ500ก้อน แล้วบอกปรุงไม่ทัน อบก็ไม่ทัน แล้วก็วางพักในตู้นี้ก่อนได้และจะทำให้กระบวนการทั้งหมดช้าลง
ใช่ครับ ช้าลงใช่ครับ
แต่สิ่งที่ได้มากกว่านั้นคือการช้าลงทำให้อร่อยขึ้นด้วย การบ่ม
ใช่
retarder ทำให้ขนมปังอร่อยขึ้น
อ๋อเหรอครับ
โดอร่อยขึ้น ไม่อร่อยในวันเดียวต้องข้ามคืน หมักโด 16 ชั่วโมงเงี้ยจะอร่อยขึ้นเพราะ
อืม อ๋อ
dough ค่อยๆ develop ขึ้น sourdough เนี่ยต้อง develop ขึ้นด้วยเวลา dough ใดๆก็ตามถ้าได้หมักนะมันจะอร่อยขึ้น มันเป็นเขาเรียกเป็นศาสตร์ในการทำขนมปังอย่างหนึ่ง retarder จะเป็นความฝันของคนทำขนมปัง คราวนี้ในฟังก์ชันทั้งหมดเนี่ยกดยังไงนะเนี่ย ปุ่มนี้ป่ะ
อืมครับ
โอเค จะมีทั้งหมด 4 ฟังก์ชันนะครับ อันแรกคือเป็นเหมือนตู้เย็น
ใช่ครับ
มีอุณหภูมิตั้งแต่-5ไปถึง-15แล้วก็ไปถึง0เลยคือถ้าวันนี้ตู้เย็นไม่ว่างใช้นี่แทนได้
ใช่ครับ
คือแทนตู้เย็นเลย แล้วไม่ใช่มากกว่านั้นคือเป็น defrost เป็น defrost ตั้งได้อุณหภูมิไปถึงแดนสูง
ใช่ครับ
คือนอกจากเป็นโคได้ก็ยังเป็นฮีเตอร์เล็กๆได้
ฮีเตอร์ได้ครับ
นะครับ 3นี่เป็น proof ครับ อันนี้คือ proof แบบเย็นสำคัญมากนะ เวลาที่ของที่ขึ้นเนยแล้ว อย่างครัวซองมันมีเนยแท้ ถ้าเราหมัก dough เขาเรียกว่า proof dough อุณหภูมิเกิน 27อะเนยจะไหลพอเนยจะไหลมาขอบเส้นมันจะบานมันจะไม่สวยไม่คม ฉะนั้นเราต้องมีความชื้นเหมาะสมแต่อุณหภูมิห้ามเกิน 27 แล้วถ้าเป็น rich dough เราจะใช้ความชื้นสูงเพื่อให้ใช้เวลาแบบไม่นานมาก แต่ขนมปัง lean dough ยากมาก เราต้องใช้ความชื้นต่ำที่สุดเท่าที่ทำได้ เพราะเราไม่อยากให้มีน้ำคราบน้ำเกาะ คุณปอบอกเทคนิคหน่อยครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น retarder กำหนดทั้งความชื้นได้ไปถึง 99 และต่ำสุดไปถึง 30 บอกเลยนะ ถ้าใครซื้อ retarder นะ ไปลองกดนี้ดูว่าได้กด 30 ได้ไหม ไม่มีอย่างนี้นะ หายากอยู่ แล้วตัวนี้ก็ยังสามารถมี proof ร้อน กรณีที่แบบเราต้องการกลุ่มขนมปังที่เราอาจจะโชกุปังก็ได้อย่างเงี้ยนะ
อ่า
ชิโอปังก็ใช้ proof ร้อนได้
ครับ
คราวนี้คำถามคือระบบให้ความชื้นคืออะไรครับ คุณบอต้องเป็นคนตอบผมแล้ว
ระบบให้ความชื้นเครื่องนี้จะเป็น direct injection steam ครับ
ยังไงครับ
ก็คือจะฉีดไอน้ำไปที่ ตัวฮีเตอร์เลยโดยตรงครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
ฉีดไอน้ำไปที่ฮีเตอร์ และฮีเตอร์ก็เป็นไอออกมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ความชื้นก็จะทั่วตู้ เพราะเป็นการลงฮีเตอร์โดยตรงแล้ววิ่งออกเลย
ทั่วโต ใช่ครับ
ก็ถือว่าสมควรเลยครับที่เป็น Flobe คราวนี้ไหนๆก็มาถึงแล้วมีอะไรจะอวดเพิ่มไหมครับ อันนี้คือเครื่องที่เรียกว่าเป็น2 cabinet นะครับ2ฝาและกระจก
อันนี้ไม่ต้องให้มาเลย
อันนี้คือให้มาเลย แล้วก็มีอันนี้ panel แยก อันหนึ่งบน อันหนึ่งล่างเนาะ
อันล่างใช่ครับ
แล้วก็เป็นปุ่มแบบอุตสาหกรรมมากๆ โอเค
ใช่ครับคือ
ผมดูแล้วผมสนใจ พวกนี้เป็น proofer พื้นฐานเนอะก็จะเป็นเหมือน steam ไอน้ำแล้วก็มีลมหมุนด้วย
ใช่
ซึ่งต่างกับพวกราคาเริ่มต้นที่จะเป็นระบบต้มน้ำด้านล่างนะครับ
อ่าใช่ครับ
คราวนี้มาเห็นทั่วๆไปสำหรับคนสาย คือสมรู้ว่าคุณทำขนมปังเบเกอรี่ขนมปังเกาหลี แล้วเจอเราใช้อันเนี้ยน่าจะตั้งราคาได้อย่างดี คืออันเนี้ย มันเด่นที่เห็นโลโก้ <laughs> ไม่ได้พูดอย่างอื่นเลยนะ
ครับ
แล้วก็เครื่องพวกนี้คือเป็นแบบ industrial grade นะ ก็คือกดแบบสมบุกสมบันแยกชั้น
ใช่ครับ
แต่อันนี้ก็จะเป็นมีความแปลกนิดนึง
ครับ
ขดความร้อนข้างบนน่ะ คือธรรมดาจะเป็นแบบยังไงนะ เป็นเหมือนขดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่ฮีเตอร์เป็นตัว
อ่า ฮีเตอร์เป็นตัว U
U อะไรเงี้ยนะแต่ตัวนี้เป็นอะไรครับ
ครับ อันนี้เป็นเส้นลวด
มันเป็นเส้นลวด
ลวดยาวๆแล้วหลายๆช่วง
ตอนแรกอะผมคิดว่าเป็นแบบประหยัดตังค์หรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ครับ
คุณปอคิดว่าไง
อ๋อไม่ใช่ครับ
เพราะอะไรครับ
อ๋อเหมือนอันเนี้ยจะให้ความร้อนไวและทั่วถึงกว่าครับ
คือใช่ครับ เคยมีปัญหาไหม เวลาเข้า deck oven อะ ตรงนี้ร้อน ตรงนี้ไม่ร้อน ตรงนี้ร้อนตรงนี้ไม่ร้อน
อ่าใช่ใช่ครับ
เพราะว่ามันเป็นวงของความร้อนตัว U นะ
ตัว U ใช่
ตัวไหนใกล้วงร้อนมันก็ร้อน พอห่างมันก็หายร้อน พอใช้ระบบเป็นคล้ายๆเป็นลวดร้อนขดร้อนกระจายทั่ว
ใช่ ใช่ครับ
ร้อนทุกคนทั้งหมด
ใช่ร้อนทั่วกัน
เอาจริงเพิ่งสังเกตนี่คือเกาหลีเก่งมาก
ใช่ครับ
แต่ประหยัดไฟ
ใช่ประหยัดไฟครับ
คือซื้อแล้วก็ ครบแถมเบอร์โทรช่างเพียบเลย ไม่รู้ทำไมต้องแปะเยอะขนาดนี้
<laughs>
<laughs> คือเขาบอกที่นี่เป็นเอกลักษณ์คือมาจากสายช่างใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
เล่านิดนึงเรื่องช่างคือยังไงนะครับ
อ๋อคือบริษัทเราเริ่มต้นจากเราเป็นบริษัท maintenance ครับใช่เราดูแลเครื่องเกี่ยวกับเบเกอรี่ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตู้ proof เตาอบเครื่องมิกเซอร์เครื่อง slicer เราดูแลในส่วนนี้ได้
มีอะไรซื้อจากยี่ห้ออื่นถามได้ อย่างนั้นเลยเหรอ
ถามได้ครับได้ครับเราดูแลได้ทุกค่ายครับ
นี่ผมเพิ่งรู้
ใช่ครับ
โอเค คือซื้อจากแบรนด์ไหนก็ไม่รู้ ไม่ได้ซื้อจากเราก็ถามได้
ใช่ครับ
แล้วก็ไปไปมาๆก็เลยตอนนี้ก็เลยนำเข้าเครื่องระดับประเทศระดับผู้นำของเกาหลี
ได้ครับ นำเข้า ใช่ครับ
มาขายเลย
ใช่ครับเราค่อนข้าง
เพราะว่า ยังไงก็ซ่อมได้ชัวร์อยู่แล้ว
ช่วยอยู่แล้วครับ
เห็นปั๊บทั้งรู้ก็รู้เลยว่าซ่อมได้
ซ่อมได้ครับคือเรามีการไปดูงานที่นู่นมาแล้วครับ
อ๋อ นี่คือไปเที่ยวเกาหลีแล้ว
ใช่ไปดูมาแล้วครับ
แล้วทำไมไม่ชวนบ้างล่ะครับ
<laughs>
<laughs> ไปดูเครื่องที่แพงที่สุดที่นี่แล้วกันเนาะ
ได้ ได้ครับ
ได้ไหมพาเที่ยวหน่อยครับ
ได้ครับ
นี่ครับเป็นเครื่องที่ว่า top of the line นะเขาเรียกว่าดีที่สุด ของ Flobe ที่เป็นทั้งเป็นระบบ boiler และเป็น deck oven และ deck ก็เป็น deck หนึ่งใส่ได้4 tray
ใช่ครับสี่ไทย
อบที 12 tray คือเปิดร้านกันเลยอ่ะ
ครับก็เครื่องนี้ครับทำความร้อนได้เร็ว ใช่ครับก็เหมาะสำหรับทำขนมปังฝรั่งเศสหรือ
โอเค
ขนมปังสไตล์แข็งๆ อะไรอย่างนี้ครับ
ครับ เขาเรียกว่าตัวเนี้ยบอกเลยถ้าคนที่เคยรู้ว่าระบบ boiler และเป็น deck oven แบบนี้นะ และพร้อมครบเซตอย่างนี้นะ ถ้าไป ยุโรปมีเกินล้าน
ใช่ครับ
แต่นี่ไม่ถึง และจะบอกว่าด้วยศักดิ์ศรีของแชมป์โลก รองแชมป์เบเกอรี่โลกปีที่แล้ว ใช้อันนี้หรอ
ใช่ครับ ใช้อันนี้ครับ ใช่
อันนี้คืออะไรครับโทษโชว์นิดนึง เอาลงได้ป่ะ
ได้ครับขอรบกวนแบบ
อันนี้คือสำหรับเราใส่พวก
ใช่ครับ
คืนนี้เวลาเราโยนพวกกลุ่ม เขาเรียกว่านะพวก sourdough <coughs> เชียบาต้าขนมปัง
ใช่
วางอันนี้แล้วก็เลื่อนปึ๊ดเข้าไปแล้วก็ใส่ไปเลย
ตรงนี้ ใช่ครับ
คือครบมากอ่ะแล้วก็แบบว่า คือถ้ามีอย่างนี้ก็คือครบแล้วนะครับ แล้วถามนิดนึงครับ
ใช่ครับ ครับ
ซื้อของแบบนี้เนี่ย เราเพิ่งขายครั้งแรก คิดว่า จะขายนานๆไหมครับยี่ห้อนี้
นานครับ
รู้ได้ไงขายนานๆ
ก็จาก ที่มาออกบูธนะครับผลการตอบรับของลูกค้าค่อนข้างดีครับ
ใช่ใช่
มีความสนใจเยอะมากเพราะราคา
เพราะราคาดี
ดีใช่
แล้วก็มีชื่อเสียงคุณภาพดีครับ
ใช่แล้วเราบริการหลังการขาย
คือคุณปอได้เป็นคนที่อยู่นานแล้วนะเป็นคนดูใจดีมาก <laughs> เจอลูกค้ามาเยอะใช่ไหมครับ
เยอะครับ
อ๋อโอเคครับก็เรียกว่าตอนนี้น่าจะมีความรู้ครบนะครับเดี๋ยวเราจะแทรกภาพบรรยากาศที่นี่เรื่อยๆเนาะให้รู้ว่าเป็นบรรยากาศแชมป์โลกและ
ได้
แชมป์รองแชมป์แล้วคนเกาหลีมาเอง
รองแชมป์ คนเกาหลีมาเองเชฟมาเอง
คนเกาหลีนี่คือมาครับมันฐานะอะไรครับ
เชฟเขามาเหมือนช่วยขายเครื่องครับมาสาธิต
ทำภาษาที่ด้วย
ใช่สาธิตการทำเบเกอรี่ให้ดูแล้วก็มีเบเกอรี่ให้ทานด้วย ใช่
จริงๆคุณปอมีใครบอกครับหน้าเหมือนคนเกาหลีเลย
<laughs> ไม่มี
<laughs> โอเคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับเครื่องท็อปขนาดนี้แล้วก็เครื่อง retard ที่น่าสนใจมากนะครับวันนี้ก็ในแมน
ใช่ครับ
Saycook ขอตัวลาไปก่อนแล้วขอบคุณคุณปอมากนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
มานะครับ สวัสดีนะครับ
ครับ